เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัย ได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า 40,000 คนแล้วนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมจะมาตามล่าเปเล่กันนะทุกคนนะก็ไม่รู้ว่าจะหมดกี่ทองนะทุกคน แต่ว่าวันนี้จะตามล่าแน่นอนนะทุกคนนะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ขอ 300 ไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะก็ไปดูกันเลยว่าเราจะหมดกันกี่ทองนะทุกคนสำหรับเปเล่ร่างนี้นะมาพร้อมกับ2 skill เลยนะทุกคนโอ้โหโคตรสุดผมบอกเลยนะไม่ตามล่าไม่ได้นะทุกคนมาขนาดนี้แล้วนะก็ไปดูกันเลยว่ามันจะหมดกี่ทองนะทุกคนผมก็จะเอาเข้าเรื่อยๆนะถ้าไม่ได้ผมก็จะยัดเข้าจนกว่าจะได้นะทุกคนก็มาดูกันว่าจะหมดกี่ทองผมก็จะใช้สูตรเหมือนเดิมเลยนะทุกคน333ของเรานะเดี๋ยวช่วงท้ายๆถ้ามันไม่ออกจริงๆก็จะมีสูตรใหม่มาเรื่อยๆแต่จังหวะนี้ไปแล้วโอ้โหไม่มาว่ะทุกคนอันนี้ก็คือสูตรหลอกไปก่อนนะ100ทองนะมาตอนนี้ก็เหลือ 4,500 ทองแล้วนะผมก็จะกด 900 อย่างเดียวเลยนะทุกคนนะเพราะว่ามันจะครบพอดีนะทุกคนนะ95 45นะทุกคนก็จะเปิด 900 ได้ 5 ครั้งพอดีนะถ้าออกก็ถือว่าจบคลิปเลยนะทุกคนถ้าไม่ออกนี่ก็โอ้โหน่าจะยาวๆนะทุกคน มาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะทุกคนนะมากดเข้าที่โยฮันคัพครั้งที่ 2แล้วก็โยฮันคัพครั้งที่ 3นะทุกคน แล้วก็กดที่พุชกัสนะ3ครั้งเหมือนเดิมนะทุกคนแบบนี้2แล้วก็3แบบนี้เลย จะมาไหมนะทุกคนนะมาครั้งนี้แหละ900ทอง cancel 1แล้วก็ cancel 2แล้วก็ cancel 3ตามสูตรของเราเลยทุกคนไป3วิ แล้วจังหวะนี้มาไหมโอ้โหไม่มาว่ะทุกคนแต่มีแสงสีเขียวนะแต่ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะทุกคนดู จังหวะนี้จะเปลี่ยนสีไหมเปลี่ยนไหมโอ้โหไม่เปลี่ยนว่ะทุกคนมาแล้วผมจะกดทีเผลอเลยนะทีนี้นะเอาแบบ GM เผลอนะทุกคนครั้งต่อไป900ทองของเราจะกดแบบรีบๆเลยนะทุกคนแบบสูตรนี้เป็นสูตรเฉพาะช่องแอดนะทุกคนดูจังหวะนี้ทีเผลอมาไหมโอ้โหมาไหมทุกคนโอ้ยแบบนี้มาแน่นอนนะทุกคนนะเพราะว่ามันเป็นแสงสายรุ้งนะทุกคนข้างในก็น่าจะเปลี่ยนสีใช่ไหมทุกคนดูเปลี่ยนใครโอ้โหไม่ใช่ทั้งยอนครับแล้วก็เปเล่ว่ะทุกคนโอ้โหเป็นพุชการ์ดนะโอ้โหออกแบบนี้ผมว่ายาวๆแน่นอนนะทุกคนดูตัวแรกของเราถ้าเป็นเปเล่นี่ผมหยุดแน่นอนนะทุกคนแต่ถ้าเป็นตัวนี้โอ้โหน่าจะหยุดไม่ได้นะทุกคนนะไม่ใช่ตัวที่เราต้องการในคลิปนี้นะทุกคนนะแต่ก็มาก็ดีแล้วนะทุกคนนะก็มาเร็วแบบนี้มันก็อุ่นใจนิดนึงนะแต่ก็อย่าเผลอชะล่าใจไปนะทุกคนเพราะว่า GM มันชอบ กินเราอยู่แล้วนะมาดูกันต่อนะมากดเปเล่1ครั้ง2ครั้งแล้วครั้งที่3เหมือนเดิมนะทุกคนสูตรนี้ใช้ได้ตลอดนะ1ครั้ง แล้วก็2ครั้ง แบบนี้แล้วครั้งที่3ทำไมมันกระตุกกระตุกช้านิดนึงวะทุกคนแล้วก็พุชการ์3ครั้งเหมือนเดิมนะทุกคนดู2แล้วก็3ครั้งแบบนี้ มา cancel 900จะออกไหม2 3แบบนี้แล้วจังหวะนี้ไปเลยทุกคน กด100ทองหลอกไม่ได้แล้วนะต้อง900แล้วโอ้โห ไม่มาว่ะทุกคนไม่มีแม้กระทั่งพลุเล็กๆว่ะทุกคน เริ่มแล้วไงมันเริ่มมีกลิ่นแล้วไงทุกคนโอ้โหได้ตัวของปารีสมาด้วย มาไม่เป็นไร โอ้โหผมเสียดายว่ะทุกคนเราใช้สูตรไม่ได้เราก็ต้องกดแบบนี้โอ้โห GM เผลอก็ไม่มาว่ะทุกคน โอ้โห โอ้โหได้การ์ดไฮไลท์มาปลอบใจนะโอ้โหขายทิ้งแน่นอนนะทุกคนมาไม่เป็นไรเหลือ900ทองสุดท้ายก็กดไปเลยนะทุกคนดูว่ามันจะออกไหมโอ้โห ขาวจั๊วเลยทุกคน โอ้โหเราใช้สูตร100ทองของเราไม่ได้นะทุกคนนะเพราะว่ามันไม่มีเศษให้เราใช้นะมาผมจะเอาเข้ามาอีกนะ มาเอาเข้ามาเป็นที่เรียบร้อย 3,000 ทองนะทุกคน ดูสูตรนี้กดที่โยฮันครับ แล้วครั้งที่2อันนี้คือสูตรมั่วนะทุกคน แล้วครั้งที่3เดี๋ยวผมจะลองใช้สูตรมั่วลองดูว่ามันจะได้หรือเปล่ามา ครั้งที่1นะเปเล่2เปเล่ แล้วเปเล่ครั้งที่3นะทุกคนเราจะไม่กดตัวที่เราได้แล้วนะทุกคนมาจังหวะนี้แหละทุกคน900ทองครั้งที่1 cancel ไป ครั้งที่2 cancel ไปมาจังหวะนี้ต้องมาแล้วแหละทุกคน cancel ครั้งที่3จังหวะนี้3วิเหมือนเดิม ไปเลยจังหวะนี้ความเร็วไม่ถึง3วิแล้วพุมาโอ้โหพุมาจริงด้วยทุกคนพุสีขาวนะโอ้โหเอ็นคุณครูมานะ epic ของเรา epic เอ็นคูคูโอ้โหไม่ได้วะทุกคนมากดแบบเผลอๆดูซิทุกคนเผื่อมันจะมาไหมโอ้ย ไม่มาว่ะทุกคนโอ้โหวินิซิอุสแล้วเราจะกด900ทองต่อเลยนะทุกคนแบบ GM เผลอมาจังหวะนี้เผลอไหม GM โอ้โห ไม่มีอะไรเลยทุกคน โอ้โหไม่ได้ด้วยว่ะเรียบร้อยแล้วทุกคนเริ่มแล้วนะมันเริ่มจะดูดเราแล้วนะตอนนี้นะเหลือ69ตัวทุกคน ดูเดี๋ยวผมจะเปิดเล่นๆไป400ตัวก่อนนะทุกคนนะแบบ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะสำหรับ400ทองนี้นะทุกคนถ้ามันไม่ออกผมก็จะถึงจะเอาเข้าใหม่อีกนะทุกคนนะดูจังหวะนี้โอ้โหไม่มาว่ะทุกคน เราไม่ต้องคิดเยอะนะ100ทองนี้มันไม่ออกแน่นอนนะทุกคนเดี๋ยวผมจะจุ่มให้ทุกคนเล่นๆดูก่อนนะดูไม่ต้องใช้สูตรอะไรเลยเดี๋ยวถ้าผมเอาเข้าใหม่เดี๋ยวผมจะใช้สูตรเหมือนเดิมให้ทุกคนดูนะกด100ทองแล้วก็สูตร333นะทุกคนมาดูจังหวะนี้ เหลือ200ทองเปิดไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมากมายดูมีแสงว่ะทุกคนโอ้โหแสงอะไรก็ไม่รู้ มาไม่เป็นไรเหลือ100ทองเหลือ150ทองก็เปิดไปก่อนเราจะไล่เกลือไปก่อนนะทุกคนนะเพราะว่าเมื่อกี้มันเกลือมากๆนะเราก็จะไล่เกลือไปก่อนนะแล้วเราก็จะเอาเข้าใหม่นะทุกคน มาครั้งนี้ผมเอาเข้ามา 2,000 ทองนะเราก็จะมาเปิดหน้าแพ็คกันเลยนะทุกคนไม่ต้องเข้าไปตรงที่เปิดแพ็คนะแล้วก็เลื่อนมาหน้าแพ็คเลยมาทุกคนผมจะใช้สูตรนี้นะให้เรากดเข้ามาข้างในนะแบบนี้แล้วก็เข้ามาใช้สูตรกดที่เปเล่แบบนี้นะแล้วก็เลื่อนดูข้อมูล1ครั้งแบบนี้ แล้วก็ครั้งที่2ไม่ต้องดูนะครั้งที่3แบบนี้แล้วก็กดโยฮันคัพ1ครั้ง2ครั้งแล้วก็3ครั้งแล้วก็เลื่อนดูข้อมูล แต่ว่าครั้งนี้เราจะกด100ทองไปก่อนนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นสูตรหลอกนั่นเองนะทุกคนนะกด900 cancel ครั้งที่1แล้วก็กด100ทอง1ครั้งกด100ทอง2ครั้งแล้วแบบนี้ก็กด100ทองไปเลยนะทุกคนอันนี้ก็คือสูตรหลอกนะถ้าออกก็ดีนะทุกคน ไม่มาว่ะทุกคนนี่แหละก็คือสูตรหลอกเนาะครั้งต่อไปเราจะใช้สูตร333นะทุกคนมาก็มาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนสูตรแรกก็100ทองแบบล้างเกลือไปก่อนนะล่อๆไปก่อนนะทุกคนดูจังหวะนี้กดที่โยฮันคัพนะ1ครั้ง แล้วก็โยฮันคัพ2ครั้งนะทุกคน โยฮันคัพ3ครั้ง แบบนี้เลยแล้วก็มากดที่เปเล่1ครั้ง แล้วก็เปเล่อีก1ครั้ง มาครั้งสุดท้ายเปเล่ครั้งที่3นะทุกคนไม่ต้องรีบนะใจเย็นๆล่มๆมีสมาธิ แล้วจังหวะนี้กด cancel 900ทองครั้งที่1แล้วก็900ทองครั้งที่2มา cancel 900ทองครั้งที่3นะทุกคนมาจังหวะนี้แหละค้าง3วิ1 2แล้วก็3ไปเลยทุกคนมาจังหวะนี้มีแสงไหมหู มาแล้วทุกคนโอ้โหขอเป็นเปเล่เถอะทุกคนมันจะได้หยุดคลิปนะโอ้โหมาไหมโอ้โหเป็นโยฮันครัฟว่ะทุกคนโอ้โหยังไม่มาว่ะเปเล่ของเรานะโอ้โหก็ถือว่ายังดีอยู่นะที่มันออกนะทุกคนโอ้โหสูตรนี้มันใช้ดีจริงๆว่ะดูจังหวะนี้สับขาหลอกแล้วสับด้วยขวาหูยมาแล้วนะทุกคนนะโยฮันครับของเรานะแต่ก็เป้าหมายของเรามันคือเปเล่นะทุกคนนะเปเล่108นี้นะที่ผมเล็งไว้อย่างดีนะ2 skill นะแต่ได้มา2ตัวแล้วทุกคนดูทรงแล้วก็น่าจะได้ครบ3ตัวแต่ว่า3ตัวนี้ไม่รู้ว่าจะหมดกี่ทองนะทุกคนตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ามันหมดกี่ทองแล้วนะแต่เปิดไปเกือบ100ตัวแล้วนะทุกคน ก็น่าจะเกือบหมื่นทองแล้วนะก็มา สูตรเดิมเลยทุกคนกดเปเล่ ตัวเดียวนะ เพราะว่ามันเหลือตัวเดียวแล้วนะข้างในนะ สูตรของเราแล้วก็ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 เหมือนเดิม แบบนี้แล้วก็ย้อนกลับมาเหมือนเดิมเลยนะทุกคน 900 ทอง cancel แล้วก็ cancel 100 ทอง 2 ครั้งเหมือนเดิมเลย สูตรนี้นะเผื่อมันจะออกนะทุกคน มา cancel 3 ครั้ง แล้วไปเลยทุกคนโอ้โหไม่ได้ว่ะทุกคน อันนี้ก็คือสูตรหลอกนะทุกคนเหมือนเดิมเลยเหมือนกับตอนที่เราได้เมื่อกี้นะเผื่อมันจะมาอีกนะทุกคน ถ้ามันมานี่โอ้โหผมน่าจะใช้สูตรนี้เปิดแพ็คหน้านะทุกคน มากด 3 ครั้งเหมือนเดิมนะทุกคนนะ แต่ครั้งนี้มันเหลือเปเล่ตัวเดียวแล้วนะทุกคนนะ ผมก็เลยจะกดโยฮันคัพแล้วก็พุชการ์ดด้วยนะทุกคนนะ มาดูกันต่อเลย กดแบบนี้ 3 ครั้งเหมือนเดิมนะทุกคนโยฮันคัพครั้งที่ 3 แล้วไปกดที่พุชการ์ด3ครั้งเหมือนเดิม 1 2 แบบนี้นะทุกคนนะ แล้วก็ 3 แบบนี้เลยทำไมรู้สึกว่ามันช้านิดนึงวะทุกคน มา cancel 3 ครั้งเหมือนเดิม ครั้งที่ 1 เปเล่ของเราจะออกไหม ครั้งที่ 2 ใจล่มๆไว้ แล้วครั้งที่ 3 มาจังหวะนี้ 3 วิเหมือนเดิม 1 2 3 ไปเลยทุกคน จังหวะนี้เดมเบเล่มาไหมไม่ใช่เดมเบเล่เปเล่โอ้โหมาเร็วทุกคนโอ้โหพูดผิดว่าเดมเบเล่แต่ออกเปเล่มาเลยทุกคนโอ้โหสูตรนี้นี่มันทีเด็ดจริงๆทุกคนโอ้โหมาเลย สูตรนี้มาว่ะทุกคนโอ้โหเหลือ 40 ตัวนะ ก็ถือว่าไม่เกินนะทุกคนเปิดไปร้อยนิดๆนะ ก็ได้มาครบ 3 ตัวเลยก็ถือว่าไม่เกลือนะทุกคนโอ้โหมาแล้วว่ะทุกคนเปเล่ของเราโอ้โหตอนเปิดได้ผมพูดว่าเดมเบเล่นะโอ้โหพูดผิดนะทุกคนนี่เปเล่นะก็โอ้โหได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ทุกคนดูนะว่ามันจะโหจะแค่ไหนนะ ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะสำหรับคลิปล่าตำนานของเรานะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูในคลิปหน้านะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ